สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆลุงป้าน้าอามิตรรักนักสะสมเหรียญเก่าแบงก์เก่า กษาปณ์เมืองสยามก็มาพร้อมกับเหรียญชนิดราคาสิบบาท ซึ่งเหรียญลักษณะแบบนี้มีพี่น้องและหลายคนเก็บสะสมกัน วันนี้ก็เลยได้นำเอามารีวิวฝากพี่ๆน้องๆลุงป้าน้าอาทุกๆท่านให้เป็นจุดสังเกตและเป็นข้อมูลเกี่ยวกับการสะสมเหรียญกษาปณ์ไทย เหรียญกษาปณ์ไทยนั้นถือได้ว่าเป็นเหรียญที่มีราคา การซื้อขายแลกเปลี่ยนในตลาดนักสะสมค่อนข้างที่จะ หนักเอาการเลยทีเดียว และเหรียญของในหลวงรัชกาลที่เก้าก็เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งที่นักสะสมนั้นหันมาเก็บสะสมกันเยอะมากเลยทีเดียวสำหรับในช่วงนี้ เหรียญสิบบาทที่มีการผลิตตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ไปจนถึงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ของชนิดราคาสิบบาทรุ่นเก่าอย่างที่ท่านเห็นอยู่ เหรียญเหรียญนี้เป็นลักษณะที่มีการปั๊มเบียดระหว่างเนื้อของนิกเกิลและก็ ระหว่างขอบของทองเหลือง เราจะเห็นได้ว่าเป็นร่องของตัว วี ที่ลึกลงและก็ทำให้เห็น ขอบของนิกเกิลนั้น ห่างออกไปนะครับนี่คือส่วนใหญ่แล้วปีพศนี้จะเห็นลักษณะแบบนี้ค่อนข้างที่จะเยอะและมีพี่น้องหลายๆท่านนั้นมีการเก็บสะสมสำหรับเหรียญลักษณะแบบนี้นะครับซึ่งเป็นเหรียญการปั๊มเบียด นะครับระหว่างแม่แบบแม่พิมพ์และก็ เนื้อของนิกเกิลช่องว่างตรงนี้นั่นเองมีการปั๊มลงไปลึกและก็ทำให้เกิดการเบียดระหว่างขอบของนิกเกิลนั่นเองตัวนี้ส่วน รายละเอียดนะครับด้านหน้านั้นก็จะเป็นพระบรมรูปในหลวงรัชกาลที่เก้า ภายในวงขอบเหรียญระบุภูมิพลอดุลยเดชอีกด้านหนึ่งก็จะระบุรัชกาลที่เก้า ซึ่งหลายๆท่านนั้นมีการสอบถามกันค่อนข้างที่จะเยอะกับเหรียญลักษณะแบบนี้คำว่าภูมิพลอดุลยเดชสระด้านล่างนั้นมันถูกปั๊มหรือว่าถูกเบียดหายออกไปจนหมดนะครับซึ่งตัวนี้ก็ไม่ได้ถือว่าเป็น ลักษณะความพิเศษแต่อย่างใด อาจจะพิเศษอยู่แหละนะครับอ่าก็อาจจะพิเศษอยู่บ้างแต่ว่าความต้องการของนักสะสมลักษณะแบบนี้ยังไม่มีนะครับ ส่วนวงขอบ เราจะเห็นได้เป็นเฟืองสลับเรียบ คล้ายๆกันกับเหรียญชนิดราคาสองบาทและก็เหรียญสิบบาทที่ระลึกในวาระต่างๆนะครับส่วนด้านหลัง กลางเหรียญมีรูปพระปรางวัดอรุณราชวรารามนะครับภายในวงขอบเหรียญระบุประเทศไทยอักษรเบลและปีพุทธศักราชที่จัดทำส่วนด้านล่างระบุสิบบาทซึ่งเป็นตัวเลขไทยและตัวเลขสิบฮินดูอาราบิกก็ที่สำคัญเลยเหรียญเหรียญนี้ หลายๆคนมีการเก็บสะสมสำหรับเหรียญลักษณะแบบนี้นะครับถือได้ว่า เป็นเหรียญที่ ทำให้เหรียญที่เป็น ลักษณะแบบนี้มีราคาขึ้นนะครับและก็ จุดสังเกตต่างๆนะครับจุดสังเกตต่างๆของเหรียญชนิดราคาสิบบาท เราสามารถสังเกตได้ใต้ฐานพระปรางอีกฝั่งหนึ่ง เราก็จะเห็นได้ส่วนใหญ่ใต้พระบรมรูปตรงนี้และก็บนพระเศียรนะครับรอบพระเศียรนั่นเองนะครับ เราจะเห็นได้เป็นจุดๆนั่นก็คือเหรียญเนื้อเกินนั่นเองนะครับอย่างตัวอย่าง เหรียญเหรียญนี้เช่นเดียวกัน ท่านจะเห็นได้ว่าเป็นจุดเล็กๆตรงนี้นะครับจุดเล็กๆตรงนี้นี่คือลักษณะเหรียญที่เป็นเหรียญเนื้อเกินนะครับ ซึ่งข้อมูลนะครับข้อมูลการซื้อขายเหรียญลักษณะแบบนี้เราจะเห็นได้ในราคาตั้งแต่ เจ็ดสิบบาทถึงหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับราคานะครับเคยเห็นการซื้อขายในเหรียญลักษณะแบบนี้นะครับขึ้นอยู่กับปีพศนะครับพี่น้อง ขึ้นอยู่กับปีพศและความพิเศษนะครับที่สำคัญเลยก็คือสภาพของเหรียญด้วยนะครับอาจจะให้เหรียญเหรียญนี้มีราคาที่สูงสภาพเหรียญนั้นย่อมมีความสวยงามนะครับและมี ความพิเศษแบบนี้ แต่ถ้าเหรียญปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้านี้ไม่ได้มีความพิเศษอะไรเลย ไม่ได้มีความพิเศษอะไรเลย เป็นปกตินั้น ราคาก็เพียงแค่หน้าเหรียญนะครับพี่น้อง ราคาเพียงแค่หน้าเหรียญไม่มีการซื้อขายกัน เนื่องจากว่าเหรียญปีพศนี้มีการผลิตนั้นเยอะมากๆ และเราก็ยังคงเห็นในระบบหมุนเวียนเยอะเช่นเดียวกันสำหรับเหรียญปีพศนี้ ดังนั้นการซื้อขายของปีพศนี้ยังไม่มีในเหรียญที่เป็นปกติ แต่ถ้าเหรียญที่เป็นความพิเศษเนื้อเกินปั๊มขยับต่างๆที่มีความโดดเด่นและความสวยงามตามที่แต่ละช่องแต่ละร้านเขามีความต้องการนั้นก็ถือได้ว่ามีราคาที่สูงมากกว่าหน้าเหรียญหลายเท่าตัวนะครับปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า นี้ ยอดการผลิตนั้น หนึ่งร้อยยี่สิบแปดล้านเก้าแสนสามพัน เหรียญ ยู เอ็น ซี ก็เพียงแค่ หกสิบ บาทเท่านั้นเอง ส่วนเหรียญนี้นะครับก็มีราคาอยู่ราวๆ ห้าสิบถึงหกสิบ บาทนะครับ ห้าสิบถึงหกสิบ บาท เพราะว่าเขามีลักษณะความพิเศษนะครับ คือเนื้อเกิน เอ๊ะ ทำไมตอนแรกบอกว่ามีราคาตั้งแต่ เจ็ดสิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ เหรียญเหรียญนี้นะครับ มีการสึกหรอค่อนข้างที่จะเยอะท่านสังเกตดูตัวเลขตัวอักษรต่างๆ ถูกกดนะครับ ถูกกดทับลงไปจนสึกหรอแทบจะหมดเลยนะครับ แทบจะมองไม่เห็นนะครับ นี่คือความสึกหรอของเขานะครับ ส่วนด้านหน้านั้น ก็ถือได้ว่ายังคงมีความสวยงามนะครับ ลวดลายต่างๆยังคงมีความสวยงาม แต่ด้านหลังนั้นมีการสึกหรอไปค่อนข้างที่จะเยอะ ซึ่งเหรียญตัวนี้ก็มีการประเมินนั้นไม่เท่าไหร่เองแค่ หกสิบ บาทเท่านั้นเอง ดังนั้นราคาของเขาความพิเศษต่างๆนี้ก็เลยทำให้ราคาไม่สูงเท่าที่ควรนะครับ หกสิบถึงเจ็ดสิบ บาทนะครับ นี่คือเหรียญของปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นเหรียญที่มีความโดดเด่นและความสวยงามไม่ว่าปีไหนพศใด เกิดว่าพี่น้องมีโอกาสก็อยากจะให้เก็บเหรียญที่มีความโดดเด่นและความสวยงามนะครับ ในวันข้างหน้าอาจจะมีความต้องการในนักสะสมหลายๆท่านก็เป็นได้นะครับ สำหรับวันนี้ก็ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามช่องกษาปณ์เมืองสยามด้วยนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดข้อมูลใหม่ๆจากทางช่องของเราสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ